การใช้งานคันควบคุมสำหรับรถดำนาเดินตามคูโบต้า การใช้งานคันควบคุมรถดำนาแบบเดินตามในแต่ละรุ่นจะมีตำแหน่งและการใช้งานที่แตกต่างกันออกไป ผู้ใช้สามารถศึกษาได้จากคู่มือการใช้งานและบำรุงรักษา โดยการใช้งานคันควบคุมมีดังนี้ คันคลัตช์หลัก เมื่อต้องการขับเคลื่อนรถดำนาให้ผลักไปที่เข้าคลัตช์ เมื่อต้องการหยุดรถดำนาให้ผลักมาที่ปลดคลัตช์ คันคลัตช์ปักดำ เมื่อต้องการใช้งานในนาให้เลือกปักดำ ส่วนปักดำจะทำงาน เมื่อต้องการวางให้เลือกวางลง ส่วนปักดำจะหยุดทำงาน ยกขึ้น ส่วนปักดำจะหยุดทำงาน ตัวรถดำนาจะยกระดับขึ้น เมื่อต้องการล็อก ตัวรถจะล็อกระดับ คันคลัตช์บีบเลี้ยว มีทั้งสองฝั่งได้แก่ซ้ายและขวา หากต้องการเลี้ยวไปด้านขวา ให้บีบคันคลัตช์ไปด้านขวา หากต้องการเลี้ยวไปด้านซ้าย ให้บีบคันคลัตช์ไปด้านซ้าย คันเกียร์ ใช้ในการขับเคลื่อนรถดำนา ผลักคันเกียร์ไปที่ขับเคลื่อนบนถนน เมื่อต้องการขับเคลื่อนบนถนน ผลักคันเกียร์ไปที่ขับเคลื่อนในนา เมื่อต้องการขับเคลื่อนในแปลงนา ผลักคันเกียร์ไปที่ว่าง เมื่อต้องการใช้เกียร์ว่าง และเมื่อต้องการถอยหลัง ให้ผลักคันเกียร์ถอยหลัง คันเร่ง ใช้ปรับความเร็วรอบเครื่องยนต์ ปรับไปทางด้านซ้าย เมื่อต้องการเร่งเครื่องยนต์ ปรับไปทางด้านขวา เมื่อต้องการเบาเครื่องยนต์ ปุ่มโช้ค ปุ่มที่ช่วยให้เครื่องยนต์สตาร์ทง่ายขึ้น เมื่อดึงโช้คขึ้น จะทำให้ความเข้มข้นของเชื้อเพลิงและอากาศเพิ่มมากขึ้น เมื่อต้องการใช้งานให้กดปุ่มโช้ค เมื่อต้องการยกเลิกให้กดอีกครั้ง แผ่นปรับการตอบสนองทุ่นสกี ใช้ปรับตำแหน่งการตอบสนองของทุ่นสกีให้เหมาะสมกับแปลงนา ปรับไปด้านซ้าย เมื่อสภาพแปลงนามีหน้าดินอ่อนนุ่มเกินไป ปรับไปด้านขวา เมื่อสภาพแปลงนาไม่ได้ไถพรวน หรือมีหน้าดินแข็งเกินไป สต็อปเปอร์คันเกียร์ เมื่อทำการปักดำให้โยกไปในตำแหน่งปักดำ ผู้ใช้ควรศึกษาและทำความเข้าใจในเนื้อหาต่างๆ ในคู่มือการใช้งานและบำรุงรักษา หากมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมหรือข้อสงสัย สามารถปรึกษาตัวแทนจำหน่ายคูโบต้าและติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วนบริการ หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด หรือติดต่อศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์โทร ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่